ชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ อยากให้เพื่อนเห็นต้องกดแชร์ และอยากดูคลิปต่อๆไปต้องกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เล่าสู่กันฟังเราก็ พามาไหว้พระขอพร พระพุทธรูปมงคลนิมิตจังหวัดชลบุรีนะครับ อยู่ที่วัดธรรมนิมิตนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองเลยนะครับ แล้วก็ครั้งนี้ต้องขออภัยนิดนึงนะครับ วิดีโอเกิดความเสียหายเนาะ ก็จะเป็นไฟล์ภาพซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ นำมาให้ทุกคนได้รับชมความสวยงามความศักดิ์สิทธิ์และพระพุทธรูปองค์ใหญ่ของเมืองชลบุรีนะครับ เมื่อเราเดินทางเข้ามาภายในวัดนะครับ ก็กว้างใหญ่เนาะร่มรื่นนะครับ แล้วก็วัดก็จะอยู่เชิงเขาเดินขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะครับ แต่บริเวณ ด้านล่างก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ นี่ก็เป็นวัดขนาดใหญ่อีกวัดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีองค์พระพุทธรูปชื่อท่านว่าพระพุทธมงคลนิมิตนะครับณ ตั้ง สง่างามอยู่ที่ ด้านบนนะครับ เบื้องมองลงมาเบื้องล่างด้วยความสงบร่มเย็นนะครับ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของเมืองชลบุรีนะครับ แล้วก็ก่อสร้างมาค่อนข้างจะ นานแล้วเนาะตั้งแต่ปีพ.ศ. 2488 นั่นเองนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี่ก็เป็นองค์พระพุทธรูปพระพุทธมงคลนิมิตนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปปางประทับเรือขนานนะครับ ซึ่งแต่สมัยโบราณพุทธกาลเนาะการประทับเรือขนานก็เพื่อที่จะข้ามแม่น้ำที่กว้างใหญ่เพื่อไปช่วยดับทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นประวัติของ สมัยพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ ที่ เขียนเอาไว้ ในบันทึกนะครับว่าท่านก็ได้ประทับอยู่ที่วัดพระเวรุวนารามวิหารที่กรุงราชคฤห์นะครับ โดยมีพระเจ้าสุทโธทนะเนาะได้อาราธนาทูลเชิญให้ท่าน นั่งเรือเพื่อที่จะไป ดับทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนตามริมฝั่งแม่น้ำนั่นเองนะครับ ตามประวัติที่ บันทึกไว้เนาะ นี่ก็เป็นเหตุผลที่ทางจังหวัดชลบุรีได้สร้างองค์พระพุทธมงคลนิมิตขึ้นมาเป็นปางประทับเรือขนาน เพราะว่าจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็จะเป็นแม่น้ำแล้วก็ริมฝั่งทะเลนะครับ ก็จะ ให้ท่านเหมือนเปรียบเสมือนว่าพระพุทธเจ้าได้ มาตามแม่น้ำตามทะเลเพื่อที่จะให้ ประชาชนในจังหวัดชลบุรีเนี่ย มีความสุขความเจริญมีความปลอดภัยนั่นเองนะครับ ใครที่เข้ามาเที่ยวเมืองชลบุรีนะครับ วิ่งมาที่ผ่านอำเภอเมืองก็อย่าลืมแวะไปกราบสักการะบูชานะครับ เพื่อให้เดินทางปลอดภัย เพื่อให้มีความสุขความปลอดภัยนะครับ กับองค์พระขนาดใหญ่ของเมืองชลเนาะ เส้นทางก็จะอยู่ไปเส้นที่จะวิ่งไปพนัสนิคมนะครับ คลิปนี้ก็ ต้องขอโทษเกี่ยวกับเรื่องของวิดีโอด้วยนะครับ ยังไงก็ตามใครที่รับชมก็ ขอ ให้มีความสุขความเจริญความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่รับชมฝากคลิปเอาไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ